สวัสดีครับผมวันนี้ช่องเกมพาเพลินนะครับคลิปนี้ก็จะมาทำการแกะกล่องสุ่มต้นไม้นะครับที่เราทำการสั่งซื้อมาราคา สี่ร้อย บาทนะครับดูซิว่าข้างในนี้จะมีอะไรบ้างก็ไปดูกันเลย นี่ก็ผมก็ทำการแกะแล้วรอบนึงนะครับเราก็จะพาชมภายในกัน เริ่มจากเอามาออกมาให้ดู นะครับไฮไลท์ของคลิปนะครับพลับช็อกโกแลตนะครับเป็นต้นที่ผมตั้งใจมีความตั้งใจที่อยากปลูกมากนะครับก็เป็นผลไม้ของเม็กซิโกนะครับที่มีคนไทยเขาไม่ค่อยรู้จักกันเยอะครับก็จะทำการปลูกแล้วก็จะทำการขาย ก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นไงก็จะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะครับก็คลิปอ่อนนะครับต้นก็ประมาณนี้เลย พาชมต้นที่สองกันนะครับก็คือ เจ้านี่เลยเจ้านี่ก็คือ เอลบิวนะครับเอลบิว ต้นก็ประมาณนี้เล็กๆมีขนหน่อยใบ เหมือนใบกระท่อมนะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับต้นสุดท้ายนะครับคือฟักไอติมนะครับซึ่งเป็นผลไม้หายากอีกชนิดนึงครับผมก็จะทำการปลูกไว้ที่บ้านนะครับเพื่ออนาคตจะทำ เป็น สวนผลไม้นะครับเก็บไว้ในอนาคตก็ประมาณนี้เลย ฟักไอติมก็ต้นเล็กอยู่นะครับขนาดประมาณสักสามสิบ สามสิบห้าเซนนะครับประมาณนี้เลย ฟักไอติมนี่ก็หายากเหมือนกันพอๆกับพลับช็อกโกแลตนะครับอันนี้จะหาง่ายกว่า สองอันนี้ก็หายากพอๆกันก็ จะปลูกไว้นะครับไว้เผื่อเศรษฐกิจไม่ดีก็จะเอาหากินกับพวกนี้เอาแล้วก็จะปลูกไว้เอาไว้ ถ้าได้เงินจากการ ผลผลิตจากพวกนี้ก็จะไปซ่อมรถดัสสันนะครับคันที่คลิปก่อนนะครับเดี๋ยวจะแผ่น ขึ้นตรงหน้าจอนี้เลย ประมาณนี้อ่า ก็คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากผมก็แค่มาแกะพามาชมต้นไม้ที่ผมจะทำการปลูกในอนาคตครับก็มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็เม้นใต้โพสต์ใต้เม้นวิดีโอนี้เลยนะครับก็มีอะไรมากแล้วก็จะทำการจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปต่อๆไปก็ไปละ